ไปมา และแล้วพี่ก็ได้ไลฟ์พร้อมพี่เอกและคนดูพี่เอก ห้าจุดสี่เค ส่วนคนดูพี่ สองร้อยสิบ เพราะคนไปดูพี่เอกกันหมด เราชินแล้วทุกคน ขอบคุณมากที่มาบอกครับคุณอุดมศักดิ์ แต่เราเจ็บปวดมามากพอแล้วเรื่องนี้จนมันชินชาหัวใจยิ่งนักกับการไลฟ์พร้อมพี่เอก มันชินชาหัวใจยิ่งนักจนเรากลายเป็นคนเย็นชา เราไม่รู้สึกอุตส่าห์กับยอดคนดูอีกต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวใส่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 หมึกให้เราใส่หมึกให้เราใส่หมึกให้เราใส่หมึกให้เราเอาหมึกมาเอาหมึกมา ให้ใส่หมึกให้เราใส่หมึกให้ตัวเองทำไมโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห มานากูหมดเลย แล้วผมก็เล่นไม่ถูกเลยเมื่อกี้โอ้โห ใส่มึงให้คนอื่นไอ้บ้าใส่มึงให้คนอื่นวิ่งตามนี่ ไอ้เทล่ามเล่นกิมสโตกเกมแรกโอ้ เฮ้ยเอาวะเอาวะได้ได้โมเมนตัมคืนเนี่ยได้โมเมนตัมคืนเยอะเลยไอ้ชีดมุกเกอร์โผล่มาเนี้ยนะ ข้ามมาเลยข้ามมาเลย นี่เรียบร้อยมุกเกอร์หิวกูเหรอ หิวกูใช่ไหม ตายไป ไอ้กลวก แรดข้างบนดีกว่า ตรงกลางยังล่ออยู่ <laughs> แรดแรดแตก กูเอาแตก แตกเลย บนแตกเรียบร้อย <laughs> ต้นไม้ยักษ์แม่งแรดอย่างโหดผมบอกเลย <laughs> ต้นไม้ตีพ่อตีแม่ <laughs> ต้นไม้ตีพ่อตีแม่แล้วก็ไปตีบ้านอีกที <laughs> ชอบชอบมาแล้วแบ็คกิ้งบาร์แล้ว
Be green.
โอ้ยจะได้ <laughs> เผาฟ้า อากาเดมชาดแม่งฮาวอ่ะ อากาเดมชาดทิมเบอร์แม่งฮาวอ่ะ โอ้โหฆ่าไม่ได้ บายแบ็คแล้วไปแท็กซี่ไหมไอซิลเลอร์สนใจปะเฮ้ย ไอซิลเลอร์ไอซิลเลอร์มาเร็ว ไอซิลเลอร์ไปมาเร็วเนี่ยเราไปด้วยกันเลยไอซิลเลอร์ ฮัลโหล ไอซิลเลอร์เป็นพับจอปะเนี่ย เร็วไอซิลเลอร์ไปแบ็คมาเราจะไปจบเกมกันเว้ยฮัลโหล <laughs> ไปเร็ว เออไปจบเกมเออ
Radiant's bottom tower has fallen.
There may be many Earths, but there's only one Earth Shaker.
Radiant's middle tower.
Fall down.
Hey, old timer. You were right. Radiant didn't stand a chance.
เฮ้ยอีดัปเตอร์เสียอันตีว่ะ ฟิกเกอร์ไอ้ยาฟิกเกอร์ออกวงโอ้โหฟิกเกอร์อัจฉริยะ ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ไอ้ยาโอ้โหตายอยู่ดี อันติเมตแบกหน่อย Anti-Mage มึงโดนเช็คก็ช็อตนานมากเลยอ่ะ เอามาเอาใจแอลิงมา เออว่ะ Anti-Mage strength เยอะกว่าเพราะมัน อะไร <laughs> ฉันเดินทะลุได้ทุกอย่างฉันเป็นเทพนักรบตัวใหญ่ วู้ วู้แล้วฉันจะซื้อโลตัสออกให้ เอ เอ็ม เดี๋ยวนี้แหละ ช่างแม่ง นี่ไงกูได้แล้ว ทีมได้บุกมาแล้วครับผม ทางปิ๊ปปี้พีเรียดูเหมือนจะ spoil เราเล็กน้อยอย่าบอกแล้ว comeback ได้เนี่ยพูดเป็นเล่น มันต้องอยู่ที่การ chrono ของลุงไนท์นี่แหละฮะตอนนี้บังโกเลียลึกเข้ามาแล้วแล้ว chrono ไม่โดนใครเลยว่า the fuck แถมโดนเพื่อน oh my god โอ้โหโอ้โหลูบิกมันโคบแนวหลังหมดเลยเชี่ยอะไรเนี่ย อุทักเซียตายวอยตายโอ้ทุกคน buyback มาโอ้โหแมงมุมตายโอ้โหแหกแหกตะแหลกแกกแปกโอ้โหไม่รู้จะบอกว่าแหกยังไง โอ้ my god โอ้โห เรียบร้อยเจอพลังโคโนโอ้โห เกมนี้มันโคโนดีเกินว่ะสามรอบแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ยเขี้ยว Warlock Rampage Warlock Rampage อ่ะ จี จี เฮ้ยยังไม่ จี จี ครับผมยังไฟอยู่ครับ
อุ้ย ทำไมมันไม่ลงวะ
ทำไม Wraith King มี armlet ชิ้นเดียวมันดูโหดขนาดนั้นวะ
เฮล
เฮลอยู่เฮลอยู่โอ้โหไม่ทันอีกแล้ว
เบา
โอ้โหท่านเมเดนท่านยืน ulti อย่างนั้นนะนะ แล้วมัน low ground ด้วยนะ
เชย
คุณพระ
โดนเน้นไม่หยุดเลยสัตว์
เรียบร้อยเลยท่านเมเดน
โอ
อันนี้สวยอ้ยู่อันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงสาระ ต้องวิ่งแล้วนะแต่ต้องวิ่งแล้วนะอยู่ไม่ได้แล้วนะ
สวยแต่
แตกแตก
สวยแต่สวยสวยแต่ต้องวิ่งมันคืออะไรวะ
โอ้โหยับเลยว่ะ
มาแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่
มียับว่ะเกมนี้
ไม่คือเองออกตัวช้าไงถ้าเองออกตัวเร็วกว่านี้เองรอด
armlet อันเดียวอ่ะ Wraith King อ่ะแล้วมันแบบ damage มันแบบเยอะมากอ่ะแบบโอ้โหอะไรวะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ดอกมึงไม่เข้าใจเหรอมึงไม่เคยที่มึงออกตัวไวกว่านี้
เพิ่งรู้ว่ามันโหดขนาดนี้ Wraith King
ถ้าเข้าใจกูคงไม่ถามมึงเลยส้นตีน
อันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่คือสิ่งที่กูรอคอยมานาน มีความสุขว่ะ ตั้งตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อน
โอ้ my god
ช่วยลุงหน่อยลุง
พี่พี่
ลุงยิงหน่อยเว้ยเร็วช่วยลุงหน่อยลุงยิงเป็นชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์
สวยยิงเป็นชั่วโมงจริงๆอะ
solo queue ลุงลุงช่วยปลูกช่วยย่าก่อนลุงลุงช่วยย่า
อื ม
ลุง
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ลุง ลุงมีเอจิสได้อะลุงเอจิส
โอ้ my god
ลุงไม่อยากเอ็กโหลุงมีเอจิสลุงก็ชอบใช้เอจิสพี่
เออกูมากูมาก็ได้
เนี่ยไฮรีคุงก็มาแล้วเห็นไหมเนี่ยเหลือลุงเนี่ยโอเคจริงๆปะวะ แค่นี้ก็ชนะแล้วปะเออ เนี่ย เองมีเอจิสเองไม่อยากใช้เอจิสด้วยวะ
เฮ้ยได้อยู่นี่
ไมดัสเหลือไมดัสเหลือไมดัส
นี่ไงเดี๋ยววิลเลนเจอร์ได้เวสเซลแล้วก็เดี๋ยวดีขึ้นอีกรอแป๊บ อาวาเดนมีสกาดีดีขึ้นเยอะเลย เฮ้ยเออเช็คว่ะ
มามาหน่อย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 
เฮ้ยมาอยู่มาอยู่ ข้างบนไปไม่ทันวะ
เฮ้ย no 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 ไฮจริงไม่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 ใช่ร่างจริงไม่ใช่ร่างจริงไปอะ
เส้นแบ็คกูแตะแตกอีกแล้ว
ร้อยเอ็กโคกูเลยแหละไอ้เหี้ย
ตายตายเลยคิงตามแล้วหนึ่งชีวิต มึงเอากูดิ โอ้ยสุดคูไปเลยโอ้
ซุยซุยไซ
สุดคูไปเลย
โดนโดนคามิคาเซ่ไป
เออยอมสวยอยู่ เฮ้ยแต่แต่เราฆ่า carry กับกับ mid มันได้นะ ไฟเมื่อกี้ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นวิลเลนเจอร์ carry มังกี้คิง offlane วะ ยากตรงไหนก่อนมายืนแน่แบบนั้น เอ้าอะไรวะเนี่ยวิ่งไปไม่ทันก็บอกไม่ buff ไปยืนแนบก็บ่นอีกได้เดี๋ยวจะอยู่ห่างๆเลยจัดไป จัดไปเลยเดี๋ยวจะอยู่ห่างๆเลย โดนตัดสโมก มีวอร์ดด้วย นั่นไง
We rise up from the dust and claim our throne.
เนี่ย อันตีฉลองชัย เอ้ยได้อันตีฉลองอีกแล้วอะไรมา อันตีฉลองชัยอีกแล้ว ทำไมมึงต้องหิวขนาดนั้น มึงอดข้าวมาแล้ว โอ๊ย อารมณ์ชิบหาย พวกมึงอดข้าวใช่ไหม โอ้ย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ